คดีลุงพลเหมือนคุณพาคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นไปโยนทิ้งไว้กลางทะเล ยังไงเขาก็ต้องตุยแน่นอน เปรียบเทียบกับเคสน้องชมพู่ พาเด็กไปปล่อยไว้บนเขา เด็กหาทางลงไม่ได้ เด็กต้องอดอาหาร ยังไงก็ตุย เหมือนกันครับ คุณคาดหมายได้อยู่แล้วว่าเขาจะตุย ในทางกฎหมายเรียกว่าเล็งเห็นผล ซี ยู
สวัสดีครับทุกคนนะคะคดีบักพลกับป้าแตนนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือว่าง่ายๆว่าศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินคดีบักพลยี่สิบปีนะคะข้อหาประมาทแล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะรวมสองข้อหาเป็นยี่สิบปีหลังจากนั้นมาก็ล่าสุดเลยคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่นะคะมีคำพิพากษากลับมานะคะให้มากกว่าเดิมไม่ใช่พิพากษากลับยกฟ้องนะแต่พิพากษากลับให้หนักกว่าเดิมจากข้อหาประมาทเป็นเจตนาฆ่าติดคุกสิบห้าปีนะคะแล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีติดคุกสิบปีเท่าเดิมอีกข้อหาหนึ่งคือการทำลายศพนะคะก็คือหนึ่งปีรวมทั้งหมดเป็นยี่สิบหกปีอันนี้ป้าแตนบอกว่าสู้เต็มที่จะยื่นอุทธรณ์จะยื่นอาจจะใจชั้นฎีกาเต็มที่เลยหลายคนถามว่าอ้าวแบบนี้ป้าแตนเนี่ยลุงพลเนี่ยหรือบักพลจะติดคุกนานยาวถึงยี่สิบหกปีแล้วป้าแตนจะมีสามีใหม่ไหมมีผัวใหม่ไหมป้าแตนบอกว่าไม่ฉันมีผัวคนเดียวคือบักพลคือลุงพลเท่านั้นนะคะอย่างนี้ก็ป้าแตนต้องรอนานๆไปนะคะมาดูนะคะว่าว่าตามที่ป้าแตนเนี่ยจะยื่นฎีกาเนี่ยจะเป็นผลหรือไม่จะได้หรือไม่ได้จะพิพากษาเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปนะคะคดีนี้บักพลค่ะตอนนี้ติดคุกยาวๆอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนครพนมนะคะติดตามกันต่อไปค่ะ
คดีลุงพลมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยนะครับ เพราะคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานคงมีแต่พยานแวดล้อม และใช้พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือเส้นผมของน้องชมพู่ในการพิสูจน์ความผิดของลุงพล คดีนี้พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องลุงพลสามข้อหาครับ ข้อหาแรกคือพรากน้องชมพู่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปโดยไม่มีเหตุอันสมควร ข้อหาสองคือเจตนาฆ่าโดยพาน้องชมพู่ไปทอดทิ้งไว้บนภูเขาเป็นเหตุให้เสียชีวิตสองข้อหาแรกเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาส่วนข้อหาที่สามคือร่วมกับป้าแตนจำเลยที่สองกระทำการกับศพของน้องชมพู่ที่น่าจะทำให้การชันสูตรศพหรือผลคดีเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเป็นความผิดที่กำหนดเอาไว้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับเป็นผลที่ศาลชี้ว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดพอสรุปได้ว่าน้องชมพู่อายุเพียงแค่สามขวบครับซึ่งยังเด็กอยู่จึงเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นเขาสูงชันหนึ่งกิโลเมตรครึ่งไปโดยลำพังได้แต่จะต้องมีคนพาน้องขึ้นไปคนที่พาขึ้นไปจะต้องเป็นคนใกล้ตัวของน้องชมพู่ด้วยเพราะมีพยานยืนยันว่าช่วงประมาณ เก้าถึงสิบ โมงที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้นไม่ได้ยินเสียงร้องเลยแสดงว่าน้องชมพู่ต้องไปกับคนรู้จักแน่ๆคดีนี้ทางตำรวจได้ทำงานอย่างหนักครับสอบสวนพยานหลายร้อยปากกระทั่งได้ตัวผู้สงสัยเหลือประมาณสิบสี่คนตีวงแคบไปเรื่อยๆจนเหลือลุงพลเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถหาหลักฐานยืนยันที่อยู่ในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปได้และตำรวจก็สงสัยลุงพลที่บอกกับพระพยานคนหนึ่งว่ารู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปได้อย่างไรทั้งที่ตอนนั้นลุงพลไม่มีโทรศัพท์มือถือติดตัวเลยนอกจากนี้แม้จะมีพยานอีกหนึ่งคนที่กลับคำให้การในชั้นศาล โดยเบิกความยืนยันว่าลุงพลไม่ได้อยู่ในสถานที่ใกล้เคียงในช่วงที่น้องชมพู่ได้หายตัวไป แต่ศาลก็วินิจฉัยปากคำพยานนี้ครับว่าขัดแย้งกับที่พยานคนนี้ได้ให้การไว้กับตำรวจในช่วงแรกว่าเห็นลุงพลอยู่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่ในช่วงเวลาที่ได้หายตัวไปครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพราะตำรวจได้ตรวจพบเส้นผมบนรถของลุงพลที่ต่อมาได้ทำการตรวจพิสูจน์และปรากฏว่ามีองศาการตัดกับพื้นผิวที่ตรงกับเส้นผมที่พบบนศพของน้องชมพู่จึงเชื่อว่าเป็นเส้นผมที่ถูกตัดในคราวเดียวกันด้วยวัตถุชนิดเดียวกันพยานหลักฐานทั้งหมดจึงบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นคนร้ายที่ทำผิดในคดีนี้ครับในส่วนของคำตัดสินนั้นศาลชั้นต้นคือศาลจังหวัดมุกดาหารกับศาลอุทธรภาคสี่ที่ตัดสินเหมือนกันคือข้อหาพรากน้องชมพู่ครับและข้อหานี้ลงโทษลุงพลเท่ากันคือจำคุกสิบปีส่วนข้อหาเกี่ยวกับที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้นศาลชั้นต้นมองว่าการกระทำของลุงพลที่ดูไม่ดีว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่และพาไปทิ้งไว้บนภูเขาเป็นเพียงแค่การประมาทจึงพิพากษาลงโทษลุงพลในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตครับซึ่งศาลสามารถพิพากษาลงโทษได้เพราะไม่ถือว่าแตกต่างในสาระสำคัญจากที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องคดีนี้ในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาเนื่องจากลุงพลไม่ได้ลงต่อสู้ครับตามที่กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดเอาไว้แต่ข้อหานี้ทางอัยการซึ่งเป็นโจทก์กับทนายโจทก์ร่วมซึ่งก็คือฝ่ายของพ่อแม่น้องชมพู่ไม่เห็นด้วยครับเพราะมองว่าไม่ใช่แค่ประมาทแต่เป็นการกระทำฆาตกรรมโดยเจตนาจึงได้ยื่นอุทธรณ์ไปซึ่งศาลอุทธรณ์ภาคสี่ก็เห็นด้วยกับที่อัยการกับทนายโจทก์ร่วมได้อุทธรณ์ไปครับจึงได้พิพากษาแก้บทลงโทษจากข้อหากระทำโดยประมาทเปลี่ยนเป็นเจตนาฆาตกรรมทอดทิ้งน้องชมพู่ไว้บนภูเขาจนเสียชีวิตตามคำฟ้องและพิพากษาแก้โทษจำคุกสิบปีเป็นจำคุกสิบห้าปีและที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาลงโทษเพิ่มลุงพลคือข้อหาเกี่ยวกับกระทำการแก่ศพของน้องชมพู่อันน่าจะทำให้การชันสูตรเปลี่ยนแปลงไปลงโทษจำคุกหนึ่งปีจากเดิมที่ศาลชั้นต้นได้ยกฟ้องข้อหานี้ไปครับรวมมาแล้วสามกระทงความผิดจำคุก ยี่สิบหก ปี เพิ่มจากที่ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปีจาก สอง กระทง นอกจากนั้นในส่วนทางแพ่งศาลยังพิพากษาให้ลุงพลต้องชดใช้ให้แก่พ่อแม่ของน้องชมพู่รวมกันเป็นเงินกว่า สองล้านห้าแสนบาทด้วย แต่ยังไงก็ต้องบอกว่าลุงพลยังสามารถลุ้นต่อไปในชั้นศาลฎีกาได้นะครับเพราะทุกข้อหาคดีไม่ต้องห้ามฎีกาสำหรับลุงพลครับและหากย้อนไปในช่วงที่ศาลชั้นต้นตัดสินทางผู้พิพากษาหัวหน้าศาลกับอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ก็มีความเห็นแย้งติดสำนวนไว้ว่าเห็นควรยกฟ้องลุงพลด้วยนะครับซึ่งความเห็นแย้งดังกล่าวเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายพระธรรมนูญศาลยุติธรรมส่วนป้าแตนนั้นถูกฟ้องข้อหาเดียวคือกระทำการแก่ศพของน้องชมพู่ซึ่งทั้งสองศาลนั้นยกฟ้องหมดครับอาจจะเพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่าป้าแตนได้ร่วมกับลุงพลขึ้นไปบนภูเขาเพื่อทำอะไรกับศพของน้องชมพู่โดยในส่วนของป้าแตนนี้คดีจะต้องห้ามฎีกาครับเว้นแต่จะมีการรับรองฎีกาตามกฎหมายซึ่งต้องรอดูต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วศาลฎีกาจะตัดสินคดีนี้อย่างไรซึ่งคาดว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปี ขอบคุณมากครับ
คดีลุงพลเนี่ยแพ้มาสองศาลนะ นะครับบางคนก็ถามว่าถ้าถ้าฎีกาต่อไปจะไปรอดไหม จะพูดอย่างไรให้ศาลฎีกาเชื่อเพราะว่าที่ผ่านมาศาลชั้นต้นก็ไม่เชื่อ ศาลอุทธรณ์ก็ไม่เชื่อเพราะอะไร เพราะเวลาเกิดเหตุแล้วลุงพลเนี่ยแกพูดจา นะครับไม่อยู่กับร่องกับรอย เท่าที่ผมเคยอ่านคำพิพากษาคือพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยวันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอย่าง นะครับนี่คือข้อแรกข้อสองพูดจาขัดต่อเหตุผล พูดจาขัดต่อหลักธรรมชาติเช่นคุยโทรศัพท์กับป้าแตนบ้างอะไรบ้างเอาชิบหายทำไปทำมามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวแล้วจะคุยกันได้ยังไงสองคนผัวเมียคนละที่ นะครับข้อที่สามก็ เวลาให้การเนี่ยเขาถามว่าอยู่ไหนเนี่ยตอบไม่ได้เลย ตอบไปตอบมาบอกว่าอยู่กับคนนั้นอยู่กับพระอยู่กับอะไรต่างๆพอไปถามพระไปถามคนนี้บอกเอาไม่ได้อยู่กับกูอีกเอา แล้วก็ยังไม่มีใครรู้เลยน้องชมพู่หายไปไหนแต่ลุงพลกลับรู้อะไรทำนองเนี้ย นะครับเข้าเครื่องจับเท็จก็หัวใจก็เต้นผิดปกติ นะครับเวลาตำรวจสอบปากคำก็ นะให้การไม่หมด นะครับเพิ่งไปยกข้อต่อสู้ในชั้นศาล นะครับนะนะนะครับหลายๆอย่าง นะแล้วก็พูดหลายครั้งก็มีความคิดแปลกๆเช่นความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหลายๆอย่างอะไรต่างๆเนี่ยมันสงสัยไปหมด ไม่ได้สงสัยไม่ได้สงสัยพยานของโจทก์นะสงสัยจำเลย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าลุงพลอยากจะออกจากคุกเนี่ยลุงพลก็ต้องไปปรึกษาทนายคนใหม่ว่านี่ต้องไปในแนวนี้ แต่ถ้าเกิดลุงพลยังสู้ต่อไปในศาลฎีกาสมมุติว่าลุงพลรอดก็โชคดีไปยกประโยชน์ถึงความสงสัย มาตรฐานการพิสูจน์แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าลุงพลไม่รอด ผมว่าดีไม่ดีลุงพลอาจจะโดนประหารชีวิตนะเพราะอะไรศาลชั้นต้นก็ยี่สิบปีศาลอุทธรณ์เติมให้หกปีเป็นยี่สิบหกลุงพลยังไปต่ออีก ก็แสดงให้เห็นว่าลุงพลยังไม่สำนึกหรือเปล่าในการกระทำความผิดพอศาลตัดสินจำคุกไปไงชูสองนิ้วเลย นะบางครั้งเนี่ยบางคนก็บอกเป็นการที่ไม่เคารพ ต่อกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าพอไปศาลฎีกาก็ประหารเลยคราวนี้ไปไง ก็ไม่มีโอกาสจะมาร้องเพลงเต่างอยเลยครับนะครับพอโดนประหารเนี่ยครับเพราะนั้นก็ เพราะว่าคดีมันก็มีสองทางนะไม่แพ้ก็ชนะก็เป็นกำลังใจให้ทาง แม่น้องชมพู่เป็นกำลังใจให้ลุงพลก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย นะครับนะลุงพลยังมีสิทธิ์สู้สู้ไปเลยครับ นะครับเงินเราเยอะเดี๋ยวแม่ยกก็มาจ่ายให้เพราะว่า พวกแม่ยกสายฝอก็เยอะ ไอการสู้คดีในชั้นฎีกาเนี่ยมันต้องแบบคล้ายๆว่าอะไรถ้าถามผมต้องทำงานเป็นทีมนะ นะครับจ้างทนายต้องจ้างเป็นทีมต้องแบบมีความเห็นหลายๆอย่างมารวมกันนะครับคดีแบบนี้มันแพ้มาสองศาลนะลำบากอ่ะ เหมือนมวยอ่ะมวยสมัครเล่นมีสามยกยกแรกก็แพ้ ยกที่สองก็แพ้คะแนนอีกยกสามนี่แม่งจะแบบจะต่อยยังไงให้ให้ชนะได้มีหนึ่งน็อกโอ้โหมันยาก เพราะฉะนั้นลุงพลเนี่ยต้องทำใจว่าเราอาจจะยังอยู่ในคุกนาน และศาลฎีกาก็ไม่รู้จะตัดสินเมื่อไหร่บางคนก็สองปีสามปีห้าปีเพราะว่าเอกสารมันเยอะอาจจะสักห้าปีลงมาก็ ผมว่าติดคุกยาวนะเหมือนทนายตั้มเพื่อนผมเนี่ยตอนนี้ก็โดนไปเกือบปีแล้วแปดเดือนแล้วมั้ง นะครับยังยังศาลไม่ตัดสินแล้วอยู่ในคุกศาลไม่ให้ประกันตัวลุงพลศาลไม่ให้ประกันตัวเขายาวแล้ว ก็เหลือแต่ป้าแตน นะครับป้าแตนแกก็คงจะมีความรักต่อลุงพลแกไม่หาผัวใหม่หรอกผมดูข่าวแล้ว แกบอกว่ารักเธอเสมอ รักเธอเสมอ นะครับป้าแตนแกบอกว่าดวงใจน้อยๆดวงใจเล็กๆนะมาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่พล นะครับนะนะครับแกก็น่าจะมีเงินมีทองฝากเมียไว้ดูแลลูกดูแลเมียนะป้าแตนคงไม่ลำบากหรอกแต่คราวนี้ปรากฏว่าท่านลุงพลจะติดคุกไปแล้วเนี่ยป้าแตนจะทำคอนเทนต์ยังไงเพื่อจะนะครับเขาเรียกอะไรเลี้ยงแม่ยกไว้ได้อันนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าแกต้องทำมาหากิน นะป้าแตนก็ต้องมีคอนเทนต์นะหนึ่งสัปดาห์เข้าไปเยี่ยมมาลุงพลเขียนจดหมายมาเขาเรียกอะไร เรื่องเล่าจากเรือนจำนะครับทุกสัปดาห์ผมแนะนำนะครับในการทำคอนเทนต์นะ นะครับพอหนึ่งอาทิตย์ป้าแตนไปเยี่ยมลุงพลก็ลุงพลจะเขียนจดหมายอะไรมาเราก็เอามาจัดรายการได้ นะครับ เอฟ ซี ที่เขายังรักอยู่เขาก็เดี๋ยวเขาก็บริจาคตังค์บ้างช่วยเหลือบ้างซื้อสินค้า ผมว่าช่องทางแบบนี้ก็ทำมากินได้นะสุจริตนะไม่ผิดนะ นะครับลองไปดูนะ นะครับเราก็ในในช่วงนี้ก็ถ้า เราพูดถึงเรื่องลุงพลทุกสัปดาห์ถึงแม้อยู่ในคุกแต่ก็ยังมีคอนเทนต์มีอะไรต่างๆผมว่า เอฟ ซี ลุงพลก็ยังยังได้นะก็โอนให้โอนให้นะฮะ นะครับโอนง่ายนะครับนะครับก็ก็ได้ดีไหมพี่น้องว่าไง นะครับอ่านะครับ